วิทยาลัยพยาบาลบ้านโป่งจัดมหกรรมสุขภาพเฉลิมพระเกียรติพร้อมมอบเกียรติคุณแม่ดีเด่น เพื่อเป็นแบบอย่างแก่สังคม ที่วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีจักรีรัตน์อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี ผศ.ดร.คมวัฒน์รุ่งเรือง ผู้อำนวยการวิทยาลัยเป็นประธานเปิดมหกรรมสุขภาพ เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ภายในงานมีตรวจสุขภาพให้คำปรึกษาทางการแพทย์ทันตกรรม ให้ความรู้โภชนาการ การแสดงชมรมผู้สูงอายุ และนิทรรศการรณรงค์สุขภาพ โดยมีนายสมไทยขวัญชัยเกษมสุข นายกเทศมนตรีตำบลเบิกไพร นายฉัตรมงคลประเสริฐนายกอบต.ลาดบัวขาว ดร.พัฒนกิจวงลาดผอ.วิทยาลัยการอาชีพบ้านโป่ง และคณะร่วมงานคึกคัก พร้อมมอบเกียรติคุณคุณแม่ดีเด่น 11 ท่าน เพื่อยกย่องความเสียสละและเป็นแบบอย่างแก่สังคม เป้าหมายเพื่อกระตุ้นให้ประชาชนหันมาดูแลสุขภาพตนเองและครอบครัวอย่างต่อเนื่อง